เมื่อประกันชีวิตคือสิ่งสำคัญ ก่อนทำประกันชีวิตจึงต้องรู้ก่อนว่าประกันชีวิตคืออะไร มีกี่แบบ แล้วแบบไหนคือสิ่งที่คุณมองหา ประกันชีวิตคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ให้ความคุ้มครองชีวิต เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน สามารถมอบเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวได้ การประกันชีวิตมีมากมายหลายแบบ แต่ละแบบก็จะมีลักษณะความคุ้มครองและผลประโยชน์แตกต่างกันออกไป ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ เป็นการประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองยาว เบี้ยประกันภัยไม่แพง วัตถุประสงค์เพื่อจัดหาเงินทุนสำหรับดูแลคนข้างหลัง เหมาะกับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองระยะยาวเพื่อเป็นหลักประกันให้ครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสุขภาพและโรคร้ายแรงเพิ่มเติม ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ เป็นส่วนผสมของการคุ้มครองชีวิตและการออมทรัพย์ ให้ความคุ้มครองชีวิตเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน หรือเมื่อครบสัญญาก็มีเงินก้อนมอบให้ เหมาะกับผู้ที่ชอบออมเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะกลาง ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาจะให้ความคุ้มครองชีวิตระยะสั้น ห้าถึงยี่สิบ ปี เบี้ยประกันภัยต่ำกว่าแบบอื่นๆ โดยจะได้รับผลประโยชน์ต่อเมื่อเสียชีวิตเท่านั้น และไม่มีเงินคืนให้หากผู้เอาประกันภัยอยู่จนครบกำหนดสัญญา ประกันชีวิตแบบเงินได้ประจำหรือแบบบำนาญ เป็นประกันชีวิตที่เน้นการออมเงินเพื่อการเกษียณอายุ การันตีเงินที่จะได้แน่นอนหลังเกษียณ ให้ความคุ้มครองชีวิตเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ UnitLink เป็นการประกันชีวิตที่ให้ทั้งความคุ้มครองชีวิตและการลงทุนในกองทุนรวม ที่ผู้เอาประกันสามารถออกแบบการจ่ายเบี้ย ความคุ้มครองชีวิต การลงทุนและสุขภาพได้ สามารถถอนหรือเพิ่มเงินลงทุนในกรมธรรม์และเลือกการลงทุนได้เองผ่านกองทุนรวมชั้นนำ เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่าแบบประกันอื่นๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มครอง มีความเข้าใจการลงทุนในกองทุนรวม และรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ Universal Life คือแบบประกันที่แยกส่วนความคุ้มครองชีวิตและการลงทุนอย่างชัดเจน การันตีผลตอบแทนจากการลงทุน ผู้เอาประกันสามารถออกแบบการจ่ายเบี้ย ความคุ้มครองชีวิต การลงทุนและสุขภาพได้ ประกันชีวิตแบบผู้สูงอายุ เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี เป็นประกันที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองชีวิต และอยากสร้างเงินมรดกไว้ให้ลูกหลาน